สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะในวันที่14นะคะ ในวันที่14สิงหา2567เนาะค่ะเนาะ อาจารย์แอลก็มีแนวทางดีๆมาฝากเนาะค่ะเนาะเป็นของอาจารย์ทองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆของอาจารย์ทองมาฝากเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ทองบุรีรัมย์เด้อค่ะ อาจารย์ทองบุรีรัมย์เพิ่นได้เลขมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝากเอามาลงแนวทางบ้านอาจารย์แอลเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเพิ่นฝากมาลงแนวทางช่องอาจารย์แอลเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ มันเป็นเลขมีที่มาของเพิ่นเด้อค่ะเป็นเลขมีที่มาที่เพิ่นบอกว่ามัน ถามว่ามันเข้าบ่อยบ่เพิ่นว่าเข้าดุเด้อค่ะเข้าบ่อยเข้าดุ เข้าดี เพิ่นก็เลยอยากเอามาลงช่องแนวทางเนาะค่ะเพิ่นก็ได้นำเขามาบ่อยเนาะค่ะเนาะเลขมันมาจากไส เพิ่นก็บอกว่าเลขมันมีที่มาเด้ออาจารย์ฝากอาจารย์ลงส่องเบิ่งเพื่อมีผู้ใดเขาสิมีโชคมีลาภนำเขาบอกแบบนี้เนาะค่ะเพื่อทุกคนสิได้โชคนำเฮาประมาณนี้เนาะค่ะ อาจารย์ก็เลยเอามาลงให้เลขเพิ่นก็น้อยคู่เด้อค่ะ เลขลงช่องอาจารย์แนวนี้อาจารย์จะมีแต่เลขน้อยคู่จะบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่แม่นเลขคำนวณ สิบ่มีเลขคำนวณสิบ่มีเลขวิ่งเนาะค่ะเว้นแต่อาจารย์คนใดที่เพิ่นบอกว่านี่เลขคำนวณเด้อจ้ะค่ะก็สิมีอาจารย์แอลก็สิมีเลขคำนวณเพิ่นก็มีเลขวิ่งจับตัวนั้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะของอาจารย์แอลก็สิบ่มีว่าวิเคราะห์ตัวเลขเด้อค่ะเพราะว่าเลขนี่มันได้มาเป็นเพียงแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ เพิ่นได้มาเพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันพี่น้องให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ที่นี่อาจารย์แอลก็จะเว้าเคล็ดลับเนาะค่ะคลิปแรกอาจารย์แอลปล่อยไปแล้วเนาะค่ะคลิปนั้นผู้ใดมีซี่ตัวท้ายบัตรประชาชนที่มีเลข8เข้าไปฟังได้เด้อค่ะผู้ใดมีซี่ตัวท้ายบัตรประชาชนมีเลข8มันจะคืออีหยังเนาะค่ะเนาะ เข้าไปฟังได้เลยที่นี่ บัดที่นี่อาจารย์แอลก็สิมาเว้าไอ้ตัวนี้ให้ฟังเนาะค่ะ สิมาเว้าเรื่องว่าผู้ใด เสี่ยงโชคบ่เคยได้ มีแต่แนวติดขัด ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนซื้อเขียดหน้าเขียดหลังก็ลองเอา เคล็ดลับดีๆของอาจารย์แอลไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไหว้เจ้าที่กลางบ้าน มันบ่ได้ใช้เงินหลายเนาะค่ะเนาะ ลองไหว้เบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าคลิปแรกอาจารย์เว้าไปแล้วมันยาวไปเนาะค่ะเนาะมันก็บ่พอสำหรับเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์แอลจะให้ ทุกคนเอาไปเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อก่อนสิฟังตัวเลขเดี๋ยวอาจารย์แอลขอเว้าเนาะค่ะขอบอกตั้งใจฟังเด้อค่ะเด้อมันเป็นเคล็ดลับเนาะ ถามว่าลางคนนะคะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเฮาถ้าเฮามีบุญมีวาสนา โชคลาภก็เป็นของเฮาเนาะค่ะเฮาบุญเก่าบุญบ่เคยเฮ็ดทานบ่เคยให้สิมาฮ้องหาโชคลาภให้เจ้าของถูกมันก็บ่แม่นเพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีแก้ไขก็ลองเบิ่ง คนสำเร็จก็มีคนบ่สำเร็จก็ลองเอาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อย่างแรกคือเตรียมข้าวสวย1ถ้วย ขอเว้าเป็นภาษาไทยเนาะค่ะมันจีเพราะว่ามันมีคนหลายคนที่ฟังบ่แม่นว่ามีแต่คนอีสานเนาะค่ะเนาะเตรียมข้าวสวย1ถ้วย น้ำตาล1ช้อน ไข่ไก่ต้มสุก1ฟอง เทียนขาว1เล่ม ธูป7ดอก ธูป7ดอกเด้อค่ะเด้อหลังจากนั้นนะคะปอกไข่เอาข้าวกับน้ำตาลคลุกใส่กันน้ำตาลซ้อนหนึ่งอะค่ะคลุกใส่กันคลุกรวมกันน้ำข้าวพอคลุกแล้วให้เอาไปใส่ถ้วยถ้วยบ่ต้องใหญ่ค่ะคือถ้วยไข่บ้านเฮานี่แหละถ้วยน้อยถ้วยเหลี่ยมน้อยนะคะหลังจากนั้นเอาไข่ต้มวางไว้แล้วก็เอาเทียนขาวปักถึงไข่และจุดเทียนขาวไปน้ำไข่เลยก็มีเทียนมีไข่มีข้าวอยู่น้ำกัน บ่ให้เอาเทียนปักอยู่น้ำข้าวเด้อค่ะเอาเทียนน่ะปักอยู่บนไข่ เอาเทียนปักอยู่บนไข่เสร็จแล้วให้จุดธูปเกล็ดดอก ปูผ้าขาวเด้อค่ะตั้งโต๊ะโต๊ะน้อยโต๊ะใหญ่ได้เบิดเลยเอาไว้กลางบ้านปูผ้าขาวไว้กลางบ้าน เสร็จแล้วให้เอาผ้าขาวค่ะปูทั้งโต๊ะแล้วก็เอาข้าวเอาหยังตั้งไว้นี่แหละแล้วก็หาแนวมาปักธูปนำเด้อค่ะใส่ธูปเกล็ดดอกใส่น้ำหนึ่งแก้วใส่ขวดก็ได้แก้วน้ำก็ได้เด้อค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะเสร็จพิธีแล้วก็จุดให้เรียบร้อย จุดเทียนให้เรียบร้อยและตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะหันหลังให้หน้าบ้านนะหันหลังใส่หน้าบ้านหันหน้าเข้าในบ้านเป็นกลางบ้านเลยเด้อค่ะหันหลังเข้าในบ้านเนาะค่ะเนาะ ไอ้หันหน้าเข้าหน้าหันหน้าเข้าในบ้านหันหลังออกหลังบ้าน หันหลังออกหน้าบ้านเฮาเนี่ยค่ะ คนฟังก็เลยสิสับสนเนาะอาจารย์แอลก็อยากฟ้าวเว้าไปทางใดเนาะค่ะฟังเด้อค่ะอาจารย์แอลก็อธิบายไหมเมื่อเฮาตั้งโต๊ะเสร็จแล้วให้เฮาหันหน้าเข้าในโต๊ะบ้านหันหลังออกนอกบ้าน นะคะหลังจากนั้นนะคะตั้งนะโมสามจบ ตั้งนะโมสามจบเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้านี่ยาวเลยได้นี่บ่จบแต่ว่าเอาที่เฮาเว้าเอาสิ่งดีๆก็แล้วกันเนาะค่ะเพราะว่าถ้าอาจารย์พาเว้านี่มันสิเป็นคลิปนึงไปเลยอะ เพราะมันยาวมากเนาะค่ะมันยาวมากเพราะอาจารย์จะต้องมาเว้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็อยากเอาเคล็ดลับดีๆแบ่งปันให้ FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งช่องอาจารย์แอลเพราะจะได้มีโชคไปนำเขาเนาะค่ะ เพราะว่าลูกดวงที่เขามาเปิดดวงกับอาจารย์แอลเขาก็ได้โชคลาภไป เขาเอาเคล็ดลับที่อาจารย์แอลให้ไป เขาก็เอาไปเฮ็ดตามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพออาจารย์แอลมาเว้าในช่องอาจารย์แอลมาแบ่งปันตัวเลขก็อยากบอกวิธีแก้ไขดีๆ ให้กับทุกคนที่เขามาเบิ่ง FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งก็ได้เคล็ดลับดีๆไป แต่ว่าอันที่ว่าอาจารย์แอลบอกให้ใส่เข่าใส่อหย่างค่ะ ตามนั้นเลยเนาะค่ะเนาะเอาตามนั้นเลยแล้วก็จุดธูปแล้วก็อธิษฐานเอาเลยค่ะ ตั้งนะโมสามจบเอ้ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเจ้าของ แล้วก็อธิษฐานเอาเลยเนาะค่ะเนาะว่าเฮาต้องการสิ่งใดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเฮาเปิดทางให้เนาะค่ะ แต่ถ้าอาจารย์แอลจิเว้าคาถาให้ฟังนี่ยาวมากเนาะค่ะเนาะมันยาวมาก เพราะว่าอาจารย์จะเว้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะวันนี้อาจารย์จะเว้าเรื่องตัวเลขของอาจารย์พานทองบุรีรัมย์เนาะค่ะ เพิ่นได้มาเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ให้สร้างสรรค์คอมเมนต์ดีก็ได้สิ่งดีๆคอมเมนต์บ่ดีสิ่งดีๆคอมเมนต์บ่ดีสิ่งดีๆมันก็บ่มาหาคนที่คอมเมนต์เนาะค่ะเพราะคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเกิด คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเปิด คิดดีทำดีสิ่งจะดีจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อาจารย์แอลลงให้นั้นมันเป็นเพียงแค่แนวทาง มากกระจัดขัดกระพาน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ถ้าถามว่าอาจารย์ลอกเลขไผมาไหมอาจารย์ไม่ได้ลอกเลขไผเด้อค่ะเพราะอาจารย์มีศาสตร์ตัวเลขอยู่แล้ว เลขทุกอย่างเลขมันมีการคือกันเบิดล่ะค่ะบ่มีผู้ใดลอกของไผดอก เลขมันมี100โตมันก็ต้องมีตรงกันแน่เนาะค่ะเนาะในนี่เพิ่นบ่ได้ลอกไผมาเด้อค่ะ แต่เพิ่นอาจจะของไผมานั่นบ่รู้เนาะค่ะ แต่เพิ่นเอามาให้อาจารย์แอลเว้าให้เนาะเบิ่งเลยเด้อค่ะ เด้ออาจารย์แอลให้เบิ่งเด้อค่ะ มี91 95 15 99เนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางจากเซียนบุรีรัมย์ผู้ใดอยากวางแนวทางช่องอาจารย์แอลกะอาจารย์แอลก็ลงเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้โชคดีโชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอขอให้สำเร็จสำเร็จสวัสดีค่ะ